สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับพ่อน้องน้ำอิงไทบ้าน Official ครับผม มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวครับ ซื้อ ส้มไข่ปลาตั้งว่านมาก่อนนะครับ ลืมกิน ก็เลยเปิดเห็นในตู้เย็นนะครับ มามาครับ กินส้มไข่ปลานำกันครับ หม่ำไข่ปลาหรือส้มไข่ปลาล่ะครับ ครับ มามาครับคำยังไง นะครับ มีผักด้วย มาครับ กินข้าวนำกัน กินข้าวเช้าบ่ายข้าวงาย มาหันกะจ้ำให้พ่อตู้แม่ตู้แล้วครับ อีพ่ออีแม่แล้ว จ้ำให้ลูกโดดลูกหนึ่ง ครับ จ้ำให้คำใหญ่ๆเลย มาครับมา ตอบครับ สมัยก่อนนะ หม่ำขี้ปลาทูครับ ใส่แดงๆใหม่ๆครับ เอามาแปลงกินมัน ซอยตะไคร้ ซอยพริกใส่ แซ่บๆครับ สมัยแต่ก่อน มื้อนี้ลมๆครับ ทั้งแดดทั้งลม ครับ กินคำยังกับอิ่มไหมครับ กินไม่ได้หลายหรอก กินพออิ่ม กินพออยู่พออิ่ม คำยังไงครับ จากเส้นยังกินครับ คิดคอนเทนต์บ่ออก แต่มันจะแกงกับออม ออมกับแกงครับ อาหารไทยเฮ็ดบ่เป็น พวกผัดเผ็ด ผัดไทยจังซี่ ผัดกะเพราก็เฮ็ดบ่เป็นไหม กินเป็นแบบนี้แหละครับ ประมาณเนี้ย เอาพอได้กินเที่ยงอีกรอบนึงครับ ยังไหล กินได้บ่ได้หลายครับ กินซ้ำอิ่มกินซ้ำกิน เอา ก็ฝากคือเก่าแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยครับสวัสดีครับ